สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในบ้านยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ ชื่อบ้านคุณเจนะครับ บ้านอยู่ทางด้านนี้เลยครับ คุณเจครับ คุณเจ คุณเจอยู่ไหมครับ คุณเจครับ
ใครครับ
เขากำลังจะออกมาแล้วนะครับ คุณเจ
อ้าวสวัสดีครับ
พอดีผมมาถ่ายรายการครับ
ครับ อ้าวจะมาไม่บอกว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
อ๋อนี่ขนาดยังไม่เตรียมตัวนะครับเนี่ย
ยังเลยดิจะมาไม่บอกเนี่ยตอนเนี้ยมาทำอะไรกัน
เดี๋ยวผมจะเข้าไปสำรวจบ้านยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เชิญครับเชิญครับมาเชิญครับเชิญ
เชิญ กล้องเข้าได้ใช่ไหมครับกล้อง
ได้ครับได้ครับ
อ๋อครับ
บ้านไม่ใช่เซเว่นนะฮะ
พอดีเราซื้อกล้วยมาฝากคุณเจสักหวีหนึ่ง <laughs> ขอมอบ
อ๋อกล้วย
กล้วย
เดี๋ยว
เป็นชุดสไตล์
กล้วยบ้านกู
อ๋อกล้วย
กล้วยบ้านกูเพิ่งซื้อมา
คุณเจยังไม่เตรียมตัวมันเป็นชุดอยู่บ้านนะครับธรรมดา
กำลังนอนอยู่ไง
ครับ เราจะไปทำอะไรกันครับ
มาบ้านผมก็ ผมทำอาหารแล้วกันผมชอบทำอาหาร
อ๋อคุณเจชอบทำอาหารนะครับ
โอเคมาเข้ามาก่อน
อ้าวตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านของคุณเจเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านคุณเจ
ครับผมก็บ้านผมเองนะครับผมจะทำอาหารผมชอบทำอาหารเดี๋ยวจะไปทำอาหารให้กินนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องไปหาซื้อของก่อน บ้านก็ไม่มีของมีแต่มาม่ามีแล้วนะเราไปทำเป็นเมนูมาม่า ใช่เราทำเมนูมาม่า
คือบ้านคุณมีมาม่าแล้ว
แน่นอนแน่นอนเป็นมาม่านะครับก็ไปหาซื้อของ
กล้องตามมาเลยครับกล้อง ตอนนี้เราก็อยู่ในครัวของคุณเจเรียบร้อยนะครับ ครัวถือว่า สะอาดใช้ได้เลยครัว
พรีเมียมพรีเมียมเลย
อันนี้เป็นข้าวที่เก็บไว้กินมื้อ
เก็บไว้กินเดี๋ยวอันนี้มันหน้าหนาวแล้วไงเก็บไว้กินได้
ไม่ชอบรื้ออยู่แล้วครับบ้านคนอื่น
ใจเย็นลูก ใจเย็นนะ
ผมขอโทษครับผมเช็คเครื่องครัว
ก็คือวันนี้เราจะมากินเป็นมาม่าแล้วกันแต่ว่าเราจะไม่มีวัตถุดิบเราจะไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาดกัน ไปซื้อ
เราก็จะไปซื้อ
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ใจเย็นบ้านกู ตอนนี้เราก็ถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณเจจะไปซื้ออะไรก่อนอย่างแรกนะครับ
ไปเราก็ไปซื้อกันเลยอย่างแรกเราอาจจะเป็นชิ้นพวกลูกชิ้นพวกอะไรเงี้ย
ครับผม
ไป
ไปกันเลยครับ
ก็ตอนนี้ตลาดปิดนะครับดูตลาดปิด
ตลาดปิด เฮ้ยผมเจอร้านผักอยู่ร้านหนึ่งนะครับ คุณเจเราไปดูกันทางนู้น
จัดเลยครับจัดเลยสักกี่ลูกดีวะเนี่ย3 ลูกลูก2 ลูกไป2 ลูก 2 ลูก ตอนนี้
ครับผมไปข้างหน้าเขาเลย
ครับผม ได้เรียบร้อยแล้วเป็นมะนาวกับพริกนะครับผม โอเคไปต่อ
ต่อไปเราซื้ออะไรต่อครับคุณเจ
จะเป็นลูกชิ้น
อ๋อลูกชิ้นร้านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ร้านนี้แหละเราจะเป็น อันนี้ขายยังไงครับ 4 4 4 4เดี๋ยวผมมาอีกวะ
ไป
แค่นี้แหละครับ
เท่าไหร่ครับ
30 บาท
ต่อ
ขายตัวไป วัดชลินหมูกระทะซื้อได้ตลาดนาเจริญ มาเลือกซื้อได้นะครับราคาถูก
แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวย
ตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้วนะครับ
ตอนนี้
สองอย่างเหลืออะไรอีกครับคุณเจ
ก็ มาม่ามีแล้ว ก็แค่นี้แหละเราใช้ตังค์ทั้งหมดนะครับที่ใช้ไป
เท่าไหร่ครับ
จาก60 บาทตอนนี้เหลือ14 บาทนะครับเท่าไหร่ก็ไปคิดเอง เอาละครับผมตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะฮะผมห้องครัวแล้วเองนะทุกคนฮะก็ตอนนี้นะครับเป็นไงบ้างครับคุณเจฮะ
คือมึงคือคุณเจครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างเราจะทำอะไรก่อนเป็นอย่างแรกครับคุณเจ
ก็ว่าจะแนะนำวัตถุดิบแต่ว่าผมเคยดูรายการอะไรนะไอของฝรั่งไอครัวเถื่อนน่ะมันแนะนำแบบข้างดีจะลอง อย่างแรก มาม่า พริกโอ้โห น่า โอ้ อย่างสุดท้ายเหี้ยอะไรไม่รู้เลย โอ้
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไว้คว้า
เอาละก็อย่างแรกนะครับเราก็ใช้เป็นหม้อเพื่อต้ม ไอ้มาม่าไม่น่าโยนเลยกูเมื่อกี้เก็บบันไลไส้เลยเราใช้น้ำเปล่าในการต้มนะครับผมนะฮะ อ่ะพอแล้วก็ เปิดแก๊ส นี่แล้วก็ จะใช้เป็นมาม่าโยนลงไปเลยนะครับผมในการต้มนะครับ ใส่เข้าไป ช่วงที่เรารอเราจะมาตัดผงซอง ของมาม่า ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผัดขี้เมา ตัดเลย อุ้ยกรรไกรไม่คมอ่ะมีความ ได้แล้วหนึ่งอันผมเนี่ยชอบทำอาหารอยู่แล้วเป็นคนที่แบบเจ้าทำอาหารเนี่ยตั้งแต่เด็กตัดไม่ขาด ไม่ไหวละไม่ไหวกับมันละนี่ใช้มีดเอา เด็กๆอย่าไปทำมาอันตรายต้องให้ผู้ใหญ่ อยู่ด้วยมันจะ ทำอะไรที่เรารักมันมักออกมาดีเสมอก็ได้ละ จากนั้นก็รอ แห้งเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะรอมัน
มาม่าอืดใช่ไหม
รอมาม่าอืดจากนั้นเราจะมาหั่นมะนาว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นมะนาว หั่นจากแกนก่อน นี่ตรงกลางเลยนี่ หั่นแค่นี้ใช่ไหม อย่างนี้เสร็จเราก็โอ้โหสวยโอ้โห รู้ ให้ตายเสร็จแล้วแกะเม็ดออกก่อนเลยอันดับแรก นี่ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง พริกเราคงจะไม่ต้องใช้นะครับแต่ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็บีบใส่มาตามสไตล์กินจะกินเปรี้ยวมากก็ใส่มาก
เอ้ยมาม่าครับมาม่าครับคุณเจ
เปรี้ยวน้อยก็สุดๆโซโซเฮ เดี๋ยวเราต้องจิ้มก่อนนี่มาพักไว้ตรงนี้ก่อน
ก่อนอื่นขั้นตอนอะไรต่อครับ
เราก็จะใช้เป็นนี่ ตะแกรงในการกรอง นี่ไปเลยโอ้โห ควันว่ะควัน ก็ได้แล้ว นะครับต่อไป เราก็จะทำการ ใส่เครื่องปรุงนะครับที่ได้เตรียมไว้นะครับใส่ไป ในงบประมาณแค่ประมาณ60 บาทนะครับ มาม่าเรามีอยู่แล้วทุกบ้านมีอยู่ทุกบ้านอยู่แล้ว ก็จะมาทำการกระซวก
ทำคุกเลย
เนี่ยเรามาคลุกกันยากนักใช่ไหม นี่เลย ก็จะคลุกแบบนี้นะครับเป็นการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ สวย สวยใสครับ ก็ออกมาเยี่ยมไปเลย นี่ไง พร้อมยังพร้อมยังนี่ดูเลยพร้อมยัง เฮ้ยเอาเฮ้ยหายไปไหนวะตลกไง ตลกไงตลกไม่ใช่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่มาม่าที่เราทำกันได้
อ๋อ
นะครับผม
สรุปเหลือแค่นี้ครับ
ใช่แค่นี้ครับอันนี้เราทิ้งให้หมดเลยนะครับตลกไงไม่ใช่นี่เราก็จะเอาช้อน ตักนี่ทีเด็ดมาอยู่ตรงนี้นี่ปูอัด ก็เสร็จแล้วกับเมนูที่มีชื่อว่า มาม่าใส่ลายผัดฉ่าใส่ ปูอัดยำปลากระป๋องใส่มะนาวคั้นมีเม็ดใส่น้ำปลานิดนึงนะฮะแล้วก็มีปลาด้วยนะครับผมลูกชิ้นปลาจากอเมซอนนะฮะก็สำหรับท่านใดที่อยากเอานำอาหารไปทำนะครับผมก็ เอาไปทำได้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องเจาะแจ๊ะด้วย
โอเคครับ